พูดแบบไหนสะกดใจคน เทคนิคการพูดจับประเด็นให้ฟังเข้าใจง่าย การันตีโดยชาวออฟฟิศกว่า ห้าแสน คน ผลสำรวจจากการวิจัย พบว่าทักษะการสนทนาภายในองค์กร การพูดของคนในองค์กร ยอดเยี่ยมเพียงแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีทักษะต่ำและไม่มีทักษะเลย หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีทักษะการฟังที่ยอดเยี่ยม สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทักษะเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีทักษะการอ่านที่ยอดเยี่ยม ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีทักษะต่ำหรือว่าไม่มีเลย สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีทักษะการเขียนที่ยอดเยี่ยม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีทักษะต่ำหรือว่าไม่มีเลย หกสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีไวยากรณ์ที่ดีที่ยอดเยี่ยม สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีทักษะต่ำหรือว่าไม่มีเลย สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วมนุษย์เรามักจะคิดว่าตัวเองมีความสามารถ มีความเป็นผู้นำ หรือว่ามีทักษะที่เหนือกว่าคนอื่น ซึ่งความคิดแบบนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ ดันนิงครูเกอร์ หรือหลงคิดว่าตัวเองเก่ง หมายถึงว่าการประเมินความสามารถตัวเองสูงเกินจริง ทั้งที่ไม่ได้มีความรู้หรือว่ามีความเชี่ยวชาญมากขนาดนั้น หากเราวิเคราะห์ทักษะการพูดของพนักงานโดยทฤษฎีนี้ ส่วนใหญ่จะต้องตอบว่าตัวเองพูดได้ฉะฉาน แต่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับตอบว่าตัวเองพูดไม่เก่ง จึงเป็นผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ สอง สาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง สาเหตุที่หนึ่งเกิดจากผู้บังคับบัญชาได้สร้างผลกระทบ Waterfall ขึ้นในองค์กร โดยผู้แสดงความเห็นของตัวเองออกมาอย่างเฉียบขาด และคาดหวังให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาทำตามอย่างเคร่งครัด พนักงานที่ทำงานภายใต้ผู้บังคับบัญชาแบบนี้จะรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ค่อยเก่ง เมื่อต้องพูดในที่ประชุมที่สาธารณะทั้งแบบทางการและไม่ทางการ หรือแม้แต่การพูดคุยตามลำพังกับผู้บังคับบัญชา สุดท้ายแล้วพนักงานก็จะหาทางระบายความเครียดเหล่านั้น ด้วยการนินทาผู้บังคับบัญชากับเพื่อนร่วมงานอย่างสนุกปาก เพราะนั่นก็คือโอกาสที่พวกเขาจะได้โอ้อวดฝีปากของตัวเอง หากคุณพูดไม่เก่งเพราะว่าผู้บังคับบัญชา นั่นมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเลย มีหนังสือหลายเล่มที่พูดถึงวิธีรับมือกับผู้บังคับบัญชา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรไม่ใช่ปัญหาที่แก้กันได้ง่ายๆ โดยวิธีการพูดทั่วไป คุณจะต้องไปแก้ไขที่วัฒนธรรมองค์กรและการเป็นผู้นำจึงจะประสบความสำเร็จ สาเหตุที่สอง เมื่อคุณถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่ค่อยเก่ง ทุกคนก็คงเคยมีโอกาสได้เข้าร่วม หรือว่านำเสนองานในที่ประชุม แต่กลับไม่อาจจะอธิบายสิ่งที่ตัวเองเตรียมมาได้ดีพอ ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกเสียใจในความผิดพลาด หรือว่ารู้สึกขายหน้ามาก แล้วก็ยังคิดว่าฉันพูดไม่เก่งเลย และเอาแต่โทษว่าเป็นเพราะตัวเองขาดทักษะการพูด แต่ทว่าคุณเป็นคนที่พูดไม่เก่งจริงหรือเปล่า หรือว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ แน่นอนว่ามีบางคนที่พูดไม่เก่ง เพราะเป็นโรคกลัวการเข้าสังคม หรือว่าแค่ตื่นเวทีเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณฝึกมากพอ คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน การพูดเก่งมาจากประสบการณ์และการเรียนรู้ และการฝึกฝนด้วยตัวเอง คุณก็สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณพูดในคลิปวิดีโอ ไลฟ์สด หรือว่าการบรรยายพิเศษ คุณพูดและมีชั่วโมงบินสูงมาก แบบนี้ก็สามารถพูดเก่งขึ้นได้ กฎการพูดสิบข้อที่สะกดใจคนฟัง กฎข้อที่หนึ่ง อย่าพูดเยอะจนเกินไป เวลาคุยกับเพื่อน คุณก็พูดเก่ง แต่นำเสนองานพูดติดขัดทุกที อยากพูดเก่งก็เลยทำตามวิธีในหนังสือมาแล้วหลายเล่ม แต่ทักษะการพูดก็ไม่ดีขึ้นเลย หงุดหงิดที่พูดในสิ่งที่อยากจะพูด และพูดอย่างไรก็ไม่สำเร็จสักที รอบตัวเรามีคนที่เผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านี้มากมาย นั่นแสดงว่าการจะพูดให้เก่งเป็นเรื่องยากจริงๆหรือเปล่า คำตอบก็คือเราฝึกฝนได้ เมื่อเราหมายมั่นตั้งใจว่าเราจะต้องพูดให้ดี เวลาเปิดปากพูด เราจะใช้แรงกายแรงใจ รวมถึงประสาทรับรู้ทั้งหมดด้วย เพื่อคอยพินิจพิจารณาอีกฝ่ายว่ากำลังฟังที่เราพูดด้วยความรู้สึกอย่างไร และทุกคนก็คงจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังพูดได้ดี แต่พอเห็นว่ามีคนกำลังตั้งใจฟัง จากที่คุณพูดไหลลื่น ก็อาจจะสะดุดขึ้นมาทันที ยิ่งในวันที่ต้องนำเสนองานสำคัญในที่ประชุมด้วย หรือว่าพูดโน้มน้าวใจอีกฝ่าย ก็จะเริ่มกังวลใจ และยิ่งใกล้เวลาพูดก็จะยิ่งเข้าโหมดตึงเครียดขั้นสูงสุด เรามักจะสับสนระหว่างการพูดคุยกับการโน้มน้าวใจ เราคิดว่าเราจะต้องพูดเก่ง จึงจะโน้มน้าวใจคนอื่นได้ หากคุณอยากพูดเก่ง คุณต้องไม่พูดมาก คุณจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี และรู้จักตั้งคำถามเป็นบางครั้ง หากคุณต้องการพูดเก่ง จงอย่าพูดมาก แน่นอนว่าไม่ใช่ว่านิ่งเงียบตลอดเวลา โดยไม่พูดจากับใคร แต่รู้จังหวะในสิ่งที่ควรพูดเท่านั้นก็พอ วิธีการที่คุณจะฝึกก็คือ ฝึกลดคำพูดในชีวิตประจำวันลง ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าเพื่อนฝูง ให้เหลือแค่พูดต่อเวลาที่มีคนถามก็พอ ทำตัวให้เหมือนกับเป็นคนที่สุขุม นิ่งลึก หากคุณทำแบบนี้คนอื่นจะยิ่งอยากฟังคุณ และเมื่อคุณไม่ใช่คนพูดจาไร้สาระ คนอื่นก็จะยิ่งตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูดด้วย เพราะคิดว่าคุณเป็นคนที่พูดน้อย และคิดก่อนพูดเสมอ และจงฝึกพูดเท่าที่จำเป็น วิธีนี้จะมีประโยชน์มาก เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์สำคัญ เช่น นำเสนองานต่อหน้าคนจำนวนมาก หรือว่าพูดรายงานให้หัวหน้าฟัง หากพูดเฉพาะสิ่งจำเป็นกับคู่สนทนา คำพูดของคุณก็จะยิ่งมีพลัง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญ อย่าอธิบายยาวเหยียด อย่าหวังว่าผู้ฟังจะจำได้ทั้งหมด เพราะสิ่งที่คุณพูดไม่ใช่เรื่องย่อของหนังหรือว่าละครที่มันสนุกสนาน และตอนคุณพูดจบก็จะเกิดความเงียบขึ้นเล็กน้อย ลองดื่มด่ำกับความเงียบนั้นดูบ้าง และคู่สนทนาคุณจะเริ่มตั้งคำถามขึ้น และคำถามนี้จะช่วยดำเนินบทสนทนาต่อไปเรื่อยๆ เป็นการเริ่มต้นของบทสนทนาที่มีความหมายอย่างแท้จริง กฎข้อที่สอง เขียนด้วยลายมือตัวเอง แม้จะมีวิธีแก้ปัญหาการพูดมากมาย แต่คนส่วนใหญ่ยังคงเข้าใจผิดอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือการเปล่งเสียงพูดก็คือได้พูดแล้ว ถือว่าพูดเก่ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ถ้อยคำ การแสดงทัศนคติขณะพูด หรือเทคนิคที่ช่วยให้คุณพูดคล่องขึ้น ทั้งหมดล้วนพุ่งเป้าไปที่การพูดออกเสียงเท่านั้น หลายครั้งที่เราจำเป็นต้องอธิบายบางอย่างที่มันซับซ้อน และหลายคนก็ไม่เห็นภาพ และหลายคนคิดว่าถ้าเราขึ้น Presentation หรือว่าเป็นภาพต่างๆ ก็อาจจะทำให้คนเข้าใจ แต่อีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้คนสนใจเราขณะที่เรากำลังพูดก็คือ เราเขียนมันด้วยมือของเราเอง เช่น ใส่กระดานไวท์บอร์ด หรือว่าเขียนในออนไลน์ก็ได้ ถ้าเราจดแบบนี้ด้วยลายมือของเรา คนจะเพ่งความสนใจมากกว่าที่เขาดูสไลด์ กฎข้อที่สาม สร้างบรรยากาศการฟังที่ดี สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกในการพูดก็คือ การประเมินสภาพแวดล้อมว่าอีกฝ่ายพร้อมฟังคำพูดของเราหรือเปล่า หากไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็ต้องช่วยสร้างบรรยากาศให้กับผู้ฟังด้วย เพราะว่าบรรยากาศเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ใครบางคนตัดสินใจกับเราได้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดีลธุรกิจ การขาย การสานสายสัมพันธ์ ระยะห่างระหว่างคนสองคนแบ่งออกเป็นสี่ระยะได้แก่ ระยะสาธารณะ ระยะเชิงสังคม ระยะส่วนบุคคล และระยะใกล้ชิด ระยะสาธารณะก็คือระยะห่างประมาณ สาม เมตร เช่น ระยะห่างระหว่างนักการเมืองหรือว่าดารานักร้องกับประชาชนทั่วไป ระยะเชิงสังคม เช่น หนึ่งจุดสอง เมตร หรือว่า หนึ่งจุดหก เมตร เป็นระยะที่ไม่รู้สึกอึดอัด แม้อยู่กับคนแปลกหน้า ระยะส่วนบุคคลอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร เป็นระยะที่คล้ายกับพื้นที่ของร่มขนาดใหญ่ ดังนั้นคนที่ถูกจัดอยู่ในความสัมพันธ์เชิงสังคม จึงไม่อาจจะเข้ามาในระยะนี้ได้ การที่คุณรู้สึกไม่สะดวกใจ หากต้องใช้ร่มคันเดียวกันกับคนแปลกหน้า ก็เพราะว่าคนแปลกหน้าจะต้องเข้ามาอยู่ในระยะส่วนบุคคลของคุณ ดังนั้นการที่คุณจะให้ใครเข้ามาในระยะนี้ได้ นั่นหมายความว่าระยะนี้คุณต้องสนิทสนมกันแล้ว อันที่สี่ก็คือระยะใกล้ชิด มีระยะห่างประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร เป็นระยะที่เหมาะกับคนรักคนสนิทกัน หากคนแปลกหน้าเข้ามาในระยะนี้เราจะขยับหนีทันทีเพื่อรักษาระยะห่าง แล้วระยะห่างที่ดีที่สุดสำหรับพูดคุยกับใครสักคนทั่วๆไปนะครับ คือระยะใด คำตอบก็คือระยะส่วนบุคคลหรือว่าระยะใกล้ชิดครับ อันที่จริงยิ่งเป็นระยะที่ใกล้กันเท่าไหร่ ก็ยิ่งง่ายต่อการโน้มน้าวใจของอีกฝ่าย กฎข้อที่สี่ พูดเพียงสามเรื่องเท่านั้น เช่น ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมฟังบรรยายในครั้งนี้ วันนี้ผมจะพูดเพียงแค่สามเรื่องเท่านั้น เนื้อหาที่ผมพูดในรายการวันนี้มีหลายเรื่อง แต่จำไม่ได้เพียงแค่สามเรื่องก็พอครับ สิ่งที่ควรจดจำในการประชุมครั้งนี้มีแค่สามเรื่องใช่ไหมครับ จะพูดให้เก่งก็ต้องมีเทคนิค แต่สถาบันอบรมการพูดหลายแห่งไม่ได้สอน คำว่าเทคนิคในที่นี้หมายถึงกฎที่คุณจะต้องทำตามเพื่อให้พูดเก่ง โดยการที่คุณพูดเพียงแค่สามเรื่องก็พอแล้ว จงอย่าพูดมากไปกว่านี้ หรือว่าน้อยไปกว่านี้ พูดแค่สามเรื่องก็พอ แม้เป็นการพูดในสถานการณ์ทางการ ก็ควรจะจบที่สามเรื่องหลักก่อน หากผู้ฟังต้องการฟังต่อก็ค่อยพูดเพิ่มเติม เหมือนกับเพิ่มภาพผนวก ตัวเอกในการสนทนาจะต้องเป็นผู้ที่กำลังฟังคุณพูด หรือผู้ที่กำลังฟังคุณบรรยายเสมอ คุณต้องนึกไว้เสมอว่าผู้พูดหรือว่าผู้บรรยายเป็นเพียงแค่ผู้ถ่ายทอดเรื่องราวหรือว่าข้อมูลให้กับตัวเอกเท่านั้น เรารับรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่าคนไหนพูดเก่ง คนไหนพูดเยอะ อันที่จริงแล้วเราไม่ได้รู้สึกดีกับคนพูดเยอะ แม้เรื่องที่เขาพร่ำสาธยายจะเป็นเรื่องดีและพูดด้วยท่าทีดูดีแค่ไหน แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาเป็นคนพูดเก่ง เพราะคนที่พูดเก่งจะไม่พูดเยอะ เขาจะพูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นต้องพูดเท่านั้น และรู้ว่าผู้ฟังอยากจะฟังอะไร และไม่ละเมิดกฎการพูดเพียงแค่สามเรื่องครับ กฎข้อที่ห้า เริ่มจากพูดบทสรุปซะก่อน แม้การเริ่มต้นพูดจากบทสรุปจะเป็นวิธีพูดที่ดีอีกวิธีหนึ่ง แต่ก็มีปัญหาตรงที่คนส่วนใหญ่ยังเข้าใจเหตุผลที่ต้องเริ่มพูดจากบทสรุปอย่างไปผิด เราคิดว่าที่เราต้องเริ่มพูดจากบทสรุป เพราะมีคนขออย่างเร่งด่วน แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง มันมีความต่างระหว่างการรู้และไม่รู้เหตุผลในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจเหตุผลที่ถูกต้องซะก่อน ลองดูภาพยนตร์ที่มีรายได้ถล่มทลายเป็นตัวอย่าง หนังสมัยนี้นิยมใส่ฉากไคลแม็กซ์หรือว่าฉากตื่นเต้นเข้ามาเป็นฉากเปิดเรื่อง แน่นอนว่าเขาไม่ได้ใส่เข้ามาทั้งหมด ใส่เข้ามาแค่พอกระตุ้นความสงสัยให้ผู้ชมจดจ่อกับหนังจนจบ แล้วก็ตัดฉากไปอีกหลายวันอีกหลายเดือน เพื่อจะเริ่มเรื่องใหม่อีกครั้ง ตอนนี้เองที่การดำเนินเรื่องราวลักษณะพรรณนาได้เริ่มขึ้นแล้ว ปัจจุบันนี้มีหนังที่ดำเนินเรื่องแบบนี้เพิ่มมากขึ้น เพราะแทบไม่เหลือคนรอดูอย่างใจเย็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ดังนั้นหากตอนนี้เราไปเล่าเรื่องที่มีโครงสร้างแบบพรรณนาให้ใครฟัง พวกเขาอาจจะไม่ใจเย็นและไม่มีเวลาที่จะทนรับฟังได้ และอย่าแสดงท่าทีอยากให้ตัดไปที่บทสรุปก่อน เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้พูดก็ต้องตามใจผู้ฟังแล้ว ในปัจจุบันผู้คนอยากได้การเล่าเรื่องในรูปแบบใหม่ พวกเขาไม่ได้มีเวลามากพอที่จะฟังอะไรซ้ำๆเดิมๆหรือว่าชักช้า ดังนั้นสื่อจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อเอาอกเอาใจคนกลุ่มนี้ ปฏิกิริยาต่อโลกที่ไร้การพัฒนามีอยู่สองแบบ นั่นก็คือรู้สึกขมขื่นหรือไม่ก็โล่งสบายไปเลย คนหนุ่มสาวที่ปรับตัวเข้ากับโลกแบบนี้ได้ พวกเขาไม่เพียงเปลี่ยนรูปแบบการบริโภคสื่อเท่านั้น แต่ทว่าพวกเขายังเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมทั้งด้านร่างกายและสังคมอีกด้วย คุณจะเริ่มพูดจากบทสรุปก่อน แล้วจึงพูดสิ่งที่เหลือต่อ ให้อีกฝ่ายฟังแล้วเกิดอาการงุนงง นั่นแสดงว่าคุณเริ่มต้นบทสนทนาได้สำเร็จแล้ว เพราะตอนนี้อีกฝ่ายจะตั้งใจฟังเรื่องราวของคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข กฎข้อที่หก เมื่อพูดสิ่งใดผิดก็ควรจะยอมรับผิด ผู้พูดที่เก่งจะรู้จักใส่ใจผู้ฟัง และเข้าใจบรรยากาศรอบตัวอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นพวกเขายังเข้าใจความหมายของคำพูดอีกฝ่ายโดยฉับพลัน เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจที่จะพูดอย่างชัดเจน และที่สำคัญจะไม่พูดโกหกด้วย หากพวกเขานึกขึ้นได้ว่าตัวเองพูดอะไรผิดไป ก็จะรีบยอมรับผิดทันที ผู้คนที่พูดเก่งอาจจะไม่ใช่นักพูดมืออาชีพ แต่ก็ทำให้เราอยากจะตั้งใจฟัง เพราะคิดว่าคำพูดของคนที่ยอมรับความผิดพลาดตัวเอง เป็นคำพูดที่เชื่อถือได้ ปกติแล้วคนที่พูดเก่งคุณคิดว่าเขาเป็นคนแบบไหนกัน บางคนอาจจะนึกถึงผู้ประกาศข่าวหรือว่าพิธีกรในหน้าจอรายการโทรทัศน์ที่เขามีพรสวรรค์หรือเปล่า แต่เพราะว่าเขาฝึกฝนมากพอจริงๆ จึงสามารถพูดเก่งได้ หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่พูดผิดพลาด ในจังหวะนั้นขอให้คุณหยุดพูดทุกอย่าง และยอมรับความผิดพลาดทันที คุณอาจจะรู้สึกขายหน้ามาก ตอนที่ยอมรับความผิดพลาดนั้น แต่พอเวลาผ่านไป คุณจะได้รับการยอมรับว่าคุณเป็นคนที่น่าเคารพ น่าเชื่อถือยิ่งกว่าเดิม กฎข้อที่เจ็ด หากคุณไม่รู้ก็ควรบอกว่าไม่รู้ กฎข้อที่แปด อย่าพูดเป็นคนแรกตอนอภิปรายโต้ตอบ คำพูดของคนช่างน่าพิศวง ยิ่งพูดมากก็ยิ่งพลาดพลั้งได้มาก หากคุณดูแต่ละคนที่ถูกนินทา เพราะไม่ระวังคำพูด ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่พูดมาก คุณจะต้องพูดแค่จำเป็น และในช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น การพูดในที่ประชุมและการพูดอภิปรายมีส่วนที่เหมือนกันอยู่หลายประการก็คือ หนึ่ง ใช้สำนวนพูดคล้ายกัน ข้อสอง มีโอกาสน้อยมากที่จะตัดสินหรือว่ากำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาจากที่ประชุม ข้อสาม คำพูดในที่ประชุมหรือว่าในการอภิปรายไม่ได้เป็นเกณฑ์ชี้วัดการแพ้ชนะเลย ส่วนที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดก็คือลำดับในการพูด ถ้าเป็นไปได้อย่าเป็นคนเริ่มพูดก่อน หากอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพูด ก็ควรฟังคำพูดของอีกฝ่ายก่อน แล้วคุณจึงค่อยพูด และหากพูดโดยใช้คำศัพท์เฉพาะที่ผู้เข้าร่วมใช้กันเป็นส่วนใหญ่ก็จะดี และเมื่อถึงลำดับที่คุณต้องพูด อย่าลืมเริ่มต้นด้วยการชมเชยหรือว่าแสดงความเคารพผู้ที่พูดก่อนหน้านี้ การพูดไม่จำเป็นต้องแสดงท่าทีขึงขังจริงจัง ในการพูดอย่ามัวโฟกัสที่การโน้มน้าวใจผู้อื่น ให้คุณจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองต้องพูดและทำซะก่อน กฎข้อที่เก้า หาวลีเด็ดโยงเข้าเนื้อหาเป็นของตัวเอง หากลองฟังคนที่พูดหรือว่าบรรยายเก่ง คุณจะเห็นว่าหลายคนดูพูดเก่ง ถึงแม้จะไม่มีเนื้อหาอะไรมากก็ตาม สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยให้พวกเขาดูพูดเก่งก็คือ วลีเด็ดโยงเข้าหาเนื้อหาที่แทรกระหว่างคำพูด จะทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมของคำพูดดูแตกต่างไปจากเดิมมาก วลีเด็ดโยงเข้าเนื้อหานั้นมีประสิทธิภาพสองประการก็คือ ข้อหนึ่ง ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้คนให้กลับมาจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ฟังอีกครั้ง วลีเด็ดของคุณจะกระตุ้นผู้ฟังโดยรอบให้กลับมาจดจ่อกับคำพูดคุณ ตัวอย่างเช่น พิธีกรรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง มีวลีโยงเนื้อหาว่า ว่าแต่ว่านะครับ จนกลายเป็นภาพจำของพิธีกรคนนั้นไปแล้ว ทุกครั้งที่ผู้ฟังได้ยินคำว่า ว่าแต่ว่านะครับ พวกเขาจะหันไปสนใจเนื้อหาของรายการทุกครั้ง นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของพลังจากคำพูดที่เป็นวลี ข้อสอง ช่วยให้คุณกลายเป็นคนพูดเก่งได้ คำพูดคือผลผลิตจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ต่อให้คุณพูดเก่งแค่ไหน หากเป็นคนพูดที่ไม่มีใครฟัง ก็คงไม่มีอารมณ์อยากพูดต่อแล้วใช่ไหมครับ เมื่อหมดสนุกหรือว่าหมดความตื่นเต้นที่จะพูด ก็เหลือเพียงแค่ความรู้สึกเหี่ยวเฉาเท่านั้น สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนที่พูดไม่เก่งอยู่ดี แต่หากคุณใช้วลีเด็ดก่อนเข้าเนื้อหา ผู้คนจะเริ่มตั้งใจฟังคุณทันที เมื่อคนตั้งใจฟังคุณ คุณก็จะรู้สึกผ่อนคลาย กฎข้อที่สิบ พูดด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าการพูดให้ฟังดูยากเข้าไว้ จะทำให้ตัวเองดูเป็นคนที่พูดเก่ง และมักจะคิดว่าหากรัวศัพท์วิชาการยากๆเจ๋งๆออกมา ผู้ฟังจะต้องคิดว่าฉันฉลาดมากขึ้นแน่ๆ และพวกเขาก็คงจะยอมรับในสิ่งที่ฉันได้พูด ดังนั้นส่วนใหญ่จึงกระหน่ำใช้ศัพท์เฉพาะยากๆ ทั้งการพูดรายงานตัวกับหัวหน้า พูดในที่ประชุม นำเสนอ พูดในที่สาธารณะ จริงๆ แล้วการทำแบบนั้นไม่ช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจในสิ่งที่คุณอยากจะสื่อสารหรือว่าพูด เขาไม่คิดว่าคุณเป็นคนพูดเก่งหรอกครับ โดยทั่วไปแล้วคนเราไม่ชอบเรื่องยากๆ คำพูดแต่มีแต่คำศัพท์ที่ตัวเองเข้าใจคนเดียว แถมคนฟังเนี่ยยังเข้าใจยากด้วย มีแต่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าน่ารำคาญ เข้าใจยาก ไม่สนุก และอาจจะคิดว่าคุณมีอีโก้อวดเก่งด้วยซ้ำ และถ้าเกิดว่าผู้ฟังเขาเริ่มงุนงงกับคำอธิบายของคุณ และพวกเขาไม่เข้าใจ การสื่อสารทั้งหมดก็จะเริ่มติดขัดทันที หากอยากจะพูดเก่ง ต้องพูดด้วยถ้อยคำง่ายๆ ต้องเลือกใช้คำที่ทุกคนฟังเข้าใจได้ แต่คุณก็ต้องเลือกใช้คำศัพท์ที่ใช้บ่อยในองค์กรนั้นๆ หรือว่าตามบริบทที่คุณจะพูด หากกำลังพูดให้กับบุคลากรในองค์กรนั้นฟัง แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ต้องพูดให้กับคนทั่วไปฟัง ก็ควรใช้คำที่เข้าใจง่ายเป็นพิเศษ และต้องทิ้งความคิดที่ว่าอีกฝ่ายก็คงรู้ในสิ่งที่เรารู้ไปแล้ว หัวใจสำคัญของการพูดก็คือการคิดว่า ฉันจะอธิบายอะไรให้คนที่ยังไม่รู้ฟังก่อนดี และทั้งหมดนี้ก็คือสิบเทคนิคที่จะช่วยให้คุณพูดเก่งขึ้น ใครเห็นว่ามีประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ขอบคุณครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ